ครับผมมาต่อกันเลยนะใน อีก ตอนหนึ่งนะครับ ในตอนขั้นตอนการประกอบห่วงนะครับ เมื่อกี้เราทำ เราแนะนำการถักไปแล้วนะครับ เพราะว่าพอดีคลิปวิดีโอมันยาวนะครับ ก็เลย ต้อง ตัดวิดีโอนะครับ นี้เดี๋ยวเราจะมา มัดก่อนนะครับ มัดให้เขาเป็นปมตรงนี้นะครับ ระหว่างรอยต่อเราจะทำห่วงตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขาปกปิดรอยต่อไปในตัวเลยนะครับ รอยต่อนี้ผมก็ได้เทคนิคในการมัดมาจากอของอาจารย์เปิ้ลนะครับผม ครับผมเปิ้ลเชือกถักไทยเองนะครับ ก็ขอบพระคุณมากเลยครับ ที่แกแนะนำเทคนิคในการ ต่อเชือกนะครับ แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นปมใหญ่นะครับ ลองไปค้นหาดูได้นะครับ อันนี้ดีกว่า มันก็จะ นี่นะครับ ก็ตะขอคาดเอวตัวใหญ่นะครับ ขออนุญาตนะครับ คาดกับเอวเราไว้ นะครับ ตรงนี้เนาะเป็นรอยต่อนะ แล้วก็หาเศษเชือกนะครับ เศษเชือกของเรา เศษเชือก หรือว่าถ้าไม่มีเศษก็ตัดประมาณสามสิบนิ้วนะครับ แล้วก็มากะกะประมาณ เราจะมัด มัด นะครับ ให้เขา ตั้งแต่ด้านนอกนี้นะครับ เข้ามานะครับผม เห็นไหมครับมันจะเห็นอยู่นะ อ่า ครับผม มัด มา ถึงตรงนี้นะครับผม มัดปกตินะครับ กะโดยประมาณเอานะครับ ให้เขาอยู่ตรงกลาง อ่า ที่ล็อกนิ้วนี่ก็เพราะว่ามันเวลาเราดึงเชือกนะครับ เวลาเราดึงเชือก ก็เคยเชือกบาดมือนะครับ ก็มีปัญหาในการถัก นะครับผม แล้วก็หาอะไรมาพันนิ้วไว้นะครับ เพราะว่ามือเราก็สำคัญนะครับในการถักเชือกเนาะ จะยากนิดหนึ่ง ว่าปกติตัวแผ่นนี้ผมจะดันเข้าไปด้านในนะครับ เพื่ออันนี้เป็นฉากหลังเนาะ เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ มัดปกติครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ขออนุญาตนะครับ อีกทีนึงนะครับ ก็เราก็ เอาเนี่ยครับชั้นนอกสุดมาทาบก่อน ได้อ่าอีกทีนะ ก็ให้เขาพอดีนะครับให้เขาพอดีกับล็อก ล็อกนะครับเห็นไหมเราจะมีนะครับสองข้างอันนี้ด้านบนนะเราจะไว้ด้านบนนะครับ นี้จะด้านล่างเข้าหาตัวสร้อยของเรา ให้เขาพอดีนะครับเห็นไหมให้เขาอยู่ในล็อกพอดีนะ เราก็จะมัดกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ครับมัดกลับไป มัดปกตินะครับมัด การถักสร้อยการอะไรเนี่ยผมก็ ดูใน YouTube นะครับขออนุญาตเอ่ยเอ่ยนามนะ ก็ของอาจารย์ เชือกถักวีเมืองพลนะครับแล้วก็อาจารย์ ชัยคนชอบถักนะครับถ้าจำไม่ผิดนะไม่น่าจำผิดนะครับ ลองไปเสิร์ชหาได้นะครับแล้วแกก็ ผมก็คิดว่าช่างถักหลายๆคนก็น่าจะ ดูของแกมาเหมือนกัน ก็เพราะว่าสมัยนี้มี YouTube เนาะผมก็ศึกษาจาก YouTube นะครับถักมาประมาณปีหน่อยๆนะครับ มา แล้วก็ตัดนะครับ ทิ้งปลายไปนิดหนึ่งนะครับผม ก็ใช้ไฟฟูนะครับ ถ้ามันแรงก็ปรับไป ครับ ไม่ต้องเอาจี้โดยตรงนะครับจี้โดยตรงนี้ไม่หมดนะแล้วก็เฉียงเฉียงไฟขึ้นด้านบนนิดนึง ความร้อนทำให้เชือกละลาย ก็กดลงนะครับผม แค่นี้เองนะครับ มาแล้วก็จัดจัดเส้นสร้อยนิดนึงนะครับ การรูด แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จะ ทาบลองดูนะอันนี้ที่ผมบอกว่าเจ็ดครั้งนะครับเห็นไหมเขาก็จะพอดีเลย แล้วก็แกะ แกะเชือกพยายามมือประคองไว้นะครับ ดึงออก เรามัด เงื่อน <laughs> เงื่อนแกะง่ายแล้วนะครับ อ่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ครับผม ก็ส่วน ปลายเชือกนะครับผม ปลายเชือกเราอันนี้ปลายเส้นถักสองเส้นนี้นะครับ ก็ตัด ตัดให้เหลือหน่อยนึง นะครับผมนี้ก็ได้เทคนิคมาจากอาอาจารย์โอโซนะครับ ปกติผมจะตัดแล้วก็ลนไฟให้ชิดอันนี้ท่านจะไม่ตัดชิดนะครับแล้วก็พับมาด้านด้านใต้นะ ก็ขอบคุณเทคนิคจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจากใจจริงนะครับ อ่ามาแล้วก็ จัดท่าจัดทางให้เขา ครับมือประคองไว้ มัด ครับ มันปกติ นะ มัดบนก่อนหนึ่งทีนะครับมัดล่างหนึ่งที ใช้ฟันกัดไว้ ครับผมดึงให้พอประมาณ ดึงให้พอประมาณ นะ ใช้ทุกส่วนของร่างกายขาเขอหนีบไว้ เนี่ยก็มัดอีกทีหนึ่งขวาทับซ้ายนะตะกี้ซ้ายทับขวา ก็ดึงพอประมาณยังไม่ต้องแน่นนะครับ เส้นล่างอีกทีหนึ่ง ก็มาเริ่มดึงเข้าอีกนิดนึง แล้วก็มาดึงเส้นบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ บนอีกครั้งหนึ่ง มา ล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าอีกทีหนึ่ง บนอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่พันมือไว้เนี่ย เจ็บมือนะครับ แล้วเห็นไหมเราสังเกต ปลายเชือกของเขาลงมาอยู่แล้ว ก็ดึงมา นี้ขึ้นไปนู่นก็ดึงตามคู่เขาเข้าไปนะครับ ดึงเห็นไหม ก็ดึงลงมาครับผม สำหรับท่านไหนที่ถักไปแล้วก็ ก็ ผ่านได้เลยนะครับ ตัดปลายเชือกตัดให้เขาเสมอนะครับ ขอบคุณโลกออนไลน์นะครับเดี๋ยวนี้ ก็แต่งอันนี้ให้เขาแตะด้านใน เห็นไหมแล้วก็ เอากาวแต้มหัวท้าย ไปเชือกที่เราพับลงตะกี้นะครับแต้มนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับ เห็นไหม นี้ชั้นในสุดนะครับผม ได้แล้วเห็นไหม ชั้นในสุด อ่า ต่อมาชั้นกลางชั้นที่สอง นะครับ ชั้นที่สองเราจะทำเป็นสีเทา แล้วก็เอามาทาบก่อนนะครับ พอดีไหม สำหรับผมผมว่ายังไม่พอดีนะเห็นไหม อีกข้อหนึ่งสำหรับผมผมว่าอีกข้อหนึ่งนะครับ จริงๆการระยะตึงของเขาอะเชือกถ้าเรามัดมาก็เขาก็แน่นแต่ว่ามัน ใน ในความรู้สึกนะความเคยชินของผมผมว่า ก็ต้องอีกข้อหนึ่งนะครับ <laughs> เราใช้ สัญชาตญาณหรือว่าใช้ เขาเรียกว่านะครับประสบการณ์หน้างาน เราจะบอกกันเป๊ะๆไม่ได้นะครับพวกนี้เนาะ ลองศึกษาลอง ดูอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็ มาปรับใช้ปรับประยุกต์ เป็นแนวทางของเราเองนะครับอ่า ก็ แกะเชือกออกเอามือเอามือกดเชือกเส้นแกนไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราดึงแล้วมันเพิดไป นะครับผมดึง แล้วก็ตัด ตัดเส้นถักนะครับอย่าตัดผิดนะสีเหมือนกัน ตัดเส้นถักแล้วก็เหมือนเดิมครับพับเข้าด้านในครับผม ครับแล้วก็เชือกเทียนของเขาจะมีคล้ายๆมีขี้เทียนเนาะมีความเหนียวของเขาอยู่แล้วนะเขาจะติดกัน ง่ายๆนะครับ ก็มาประกบกัน มาประกบกันนะครับ ประกบเห็นไหมอาจจะเป็นสองชั้นแล้วเราเอารอย รอยต่อของเชือกนะครับรอยต่อของเชือกให้มัดตรงกันอันนี้จะเป็นรอยต่อตะกี้นะนี่เราก็เอารอยต่อเข้ามาด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายทับขวาก่อน ฝันกัดไว้ ครับผมเราดึงพอ ตึงนิดๆนะครับให้เขาเข้าทรงก่อน ก็ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างอีกหนึ่งทีนะครับ ครับแล้วก็มาดูนะครับดูเขาเข้าร่องเข้ารอยดีไหมนะครับ อ่าเข้าไม่ดีก็สามารถใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรในการจัดแต่งทรงให้เขา นะครับผมจัดแต่งทรงให้เขานะครับ ก็เราก็ดึง ค่อยๆดึงเข้าทีนิดทีนิดนะครับ วนอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าโอเคเห็นไหม เห็นไหมครับเขาเข้าเราเข้ารอยแล้วดึงมาดึงปุ๊บพยายามให้ปม ปมด้านล่างเนี่ยเขาขึ้นไปนิดนึงนะครับให้มันจัดให้มันโอเคนะครับ อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็ตัดตัดให้เขา เสมอ ก็ตัด ครับแล้วก็เอา เศษทิ้งขยะให้เรียบร้อย ก็ กาวกาวร้อนนะครับ แต้มปลายนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาเพเยอ ส่วนตัวผมจะใช้กาวร้อนญี่ปุ่นที่ไม่มีคราบนะครับ ลองไปเซิร์ชหาดูนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็ห่วง ด้านนอกนะครับ นี่สังเกตไหมครับอันนี้เป็นรอยต่อเชือกเนาะ รอยต่อเชือกนะครับแทบไม่เห็นเลยเราจะเอาห่วงตรงนี้ไว้ที่รอยต่อของเชือก นะครับ เห็นไหม แล้วแล้วก็เราก็จะ ประมาณนี้ พอดีไหมอ่าพอดีเห็นไหมครับ เนี่ย เขาก็จะเห็นไหมที่ผมบอกว่าเราถักไว้ทำไมถึงถักนี้สั้นอีกฝั่งหนึ่งยาวนะครับผมเพื่อให้มัดแล้วอยู่ด้านหลังหรือว่าให้ให้ปมมัดเนี่ยเข้าหาตัวเองเราจะได้โชว์ด้านสวยๆนะครับออกด้านนอกเนาะถ้าเราถักเท่ากันมันก็จะปมก็จะอยู่ด้านบนซึ่งเวลาเราโชว์เราก็จะเห็นปมนิดหน่อยก็จะไม่สวยนะครับ มา แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับย้ำก่อน ย้ำก่อนนะครับ ก็ ตัดปลายตัดปลายถักนะครับอย่าตัดผิดเส้นนะ เหลือจริงไว้นิดนึง ครับผม ก็ใช้ ปลายของไฟนะครับ อย่าไปโดนโดยตรงนะครับโดนโดยตรงเดี๋ยว บางครั้งเขาไหม้นะครับเพราะไฟค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าอากาศนิ่งๆก็ใช้ไฟแช็กปกติได้ก็จะดีมากนะครับ ก็ด้านนี้ก็ตัดเหมือนกัน นะครับ นะครับ มาประกอบล่าง อ่า ก่อนอื่นเราก็จะนำ อันนี้ครับซ้อร่อง นี่ก็ได้เทคนิคจากอาจารย์บิ๊กอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เพื่อให้เขาเข้าร่องก็ขอบคุณมากนะครับ บิ๊กเชือกถักนครปฐมนะครับ ผมก็ดู หลายท่านเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ ผมก็ ดูมานะครับ ว่าลองไปค้นหาดูได้นะครับ ไม่ห่วงนะครับ ช่างถักของเรามีวิชาแบ่งปันกันนะครับผม เพราะทุกวันนี้แต่ละท่านก็ ถักไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> เห็น ไม่ทัน ครับ อันนี้เป็นรอยรอยต่อรอยต่อของเชือกนะครับน่าเห็นไหมแทบไม่เห็นเลย เราก็จะเอาปมนี้นะครับ ห่วงนะ ไว้ตรงรอยต่อ จัดลงมาครับ เห็นไหม เรามามัดกันนะครับ ครับ มือกดไว้ ซ้าย ครับ ปกตินะครับ ซ้ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ซ้ายสองครั้งนะครับ เข้าปุ๊บ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเข้าด้านใน ครับ เพื่อเหมือนเป็นการล็อกนะครับ ก็จัดจัดเกลียวครับ ก็มือดึงก่อน ระวังบาดมือนะครับ ก็จัดจัดให้เขาเข้าร่องเข้ารอย แล้วเราก็ ครับ มัด มัดปลายเชือกนะครับ มัดมัดยังไงก็ได้เขาแน่น อันนี้ผมได้เทคนิคจากอาจารย์เปิ้ลโพทองมาอีกทีนึงนะครับ เพื่อเพราะว่ามือเราดึงเราดึงแรงเขาไม่ไหว แต่ว่าจะดึงแรงนะครับ ผมดึงเกินไปก็ขาดต้องทำใหม่นะครับ นะครับ เห็นไหม จะ ช่วยให้ไม่ให้บาดมือ ค่อยๆค่อยๆดูความเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ดึงตะบี้ตะบันดึง ครับ โอเค ก็กาวหยอดนิดนึงนะครับ กาวหยอดตรงปมนะ อันนี้สำหรับผมนะครับ กัน กันเชือก นิดเดียวนะครับ กันเชือกเขาคลายตัว จริงๆเขาไม่คลายแล้วแหละ ก็ตัดอันนี้ ตัดปลายเชือกให้เหลือมาเยอะหน่อยนะครับ อ่าเราก็ลนลนทีละปลายนะครับ เห็นสังเกตไหม ลนให้เขาละลายแล้วก็เอามือ นะครับผม กดลงไป ลนให้เขาละลายครับค่อยๆลนนะครับ ก็เอามือกดลงไป เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม แล้วเราก็ไม้ปลายแหลมนะที่เราทำไว้แล้วก็มาจัดแต่งทรง หลังจากเราอันนี้ก็ได้ครับหลังจากเราลนลนไฟเก็บงานเสร็จแล้วก็เอาหาอะไรปลายแหลมๆนะครับมาจัดทรงห่วง นะครับเห็นไหม ไม่ยากครับ เพียงเท่านี้เองได้ละ เห็นไหม ง่ายๆครับห่วงสามชั้น นี่ก็เป็น รอยมัด ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ขอบคุณครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ